ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เป็นเรื่องแปลกนะครับ สำหรับตัวผมแล้วก็ลุงชัยลาวา นี่คือ FC นะครับ ตั๋วน้อย เดินทางมาจากในเมือง ดูเลยครับ ผ้าใหม่ เสื้อใหม่นะครับ บ่เอา จะเอาตั๋ว <laughs> จะเอาตั๋วตี้ลุงชัยใส่นะครับ เป๋นเรื่องแปลก เดี๋ยวอย่าเพิ่งถอดครับ อย่าเพิ่งถอด เดี๋ยว ฟัง ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งถอด เดี๋ยวจะอู้กับน้องเปิ้นก่อน เดี๋ยวลุงเสมขอหนูแนะนำชื่อและนามสกุลนะครับ เอา ชื่อ
ชื่อปีติกร อ่อนน้อมครับ
อาจารย์นะ
พูดดังๆ แฮสมูแฮใหม่ ดี
พอดีลุงชัยแกหูไม่ค่อยดีนะครับ หนูต้องบอกใหม่ครับ ขอดัง ดังหน่อยครับ ดังหน่อยครับ
ปีติกร อ่อนน้อมครับ
อ๋อ สมกับนามสกุลเปิ้น เด็กชายปิติกร อ่อนน้อม เปิงละเนาะ อ่อนน้อม และอย่างถึงชอบเสื้อตัวนี้ของลุงชัยครับ
สวยดีครับ
อ๋อ สวยดี แล้วหนูรู้ไหมครับว่า ถ้าหนูซื้อเสื้อตัวนี้มันจะมีของแถม
ไม่รู้ครับ
หนูได้โดยอัตโนมัตินะครับ จะมีทั้งคราบขี้มูกหนึ่งแล้ว สอง คราบน้ำลายนะครับ เผลอๆ จะได้กากเกลื้อนกลับไปอีกด้วย ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ให้มันได้อย่างนี้นะครับ นี่คือ FC แฟนพันธุ์แท้ของลุงชัยเลย แล้วหนูจะให้ลุงชัยซื้อนมเนี่ย เท่าไหร่ครับ ค่าเสื้อตัวนี้
1,000 บาท
1,000 บาทนะครับ ได้ก่อ ขายก่อ
ขาย
คุณนี่ขายแน่
ขาย
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณน้องเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอหื้อมาโต ขอหื้อหนูโตมานะครับ เป็นเด็กดีของสังคมนะครับ
ครับ
ให้เรียนเก่งๆ นะครับ ครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ โอเค ขอบใจนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ
สอบก็ขอให้ได้ที่หนึ่งตลอดนะครับ
อย่าเอานิสัยลุงชัยไปใช้นะครับ
ลุงชัยตกชั้นตลอดครับ
ครูเรียกเข้าห้องเรียนนะครับ มัวแต่ไปจับแมลงปอกับผีเสื้อนอกห้องนะครับ ไม่เอานะครับ โอเค โอเคครับ โอเคครับ ถอดเลย มา หลักฐานถอดนะครับ โอเค ส่วนเงินตัวนี้ เดี๋ยวลุงเสมจะพาลุงชัยไปซื้อนมนะครับ เอามาเต็มเลย ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ขายเสื้อไปตั๋ว ได้ตังค์เหียปัน แล้วก็ไปซื้อนม ปลากระป๋อง น้ำมันก็บ่ได้ฮากเลียด อ้ายเสม มันบ่ได้กิ๋น ได้จ๊างมาเหียสองตั๋ว เฮาได้กิ๋นจ๊างเหีย อันนี้ไว้ก้อยกิ๋นแหมบึด กิ๋นจ๊างก่อน
ตุนไว้ เผื่อไว้ เวลาน้ำทงน้ำท่วม ลุงต้องไปเซาะซื้อละ
แม่น
อันนี้หมดก็เติม หมดก็เติม เพราะลุงบ่ปอกิ๋นข้าวเต้าใด จะเน้นไปตางนมเนาะ โอเคก่อถ้าอี้
ครับ
ปันเหลือเต้าใด
<laughs>
ปันเหลือเต้าใด
ปันเหลือนี่ 24 บาท
<laughs> เอาก่ะเนาะ เอาไปหนักอย่างแอลกอฮอล์ เอาหนักไปตางนมให้ก่ะ
เออ
ถูกก็ว่าบ่ถูก ต้องหนักไปตางนมเนาะ ร่างกายจะได้ยืนยาว สุขภาพจะได้แข็งแรงเนาะ โอเค ตามนี้ครับผม